ทิ้งสมบัติหมื่นล้านให้แอฟ ครอบครองชีวิตล่าสุด เจนชมพูนุชอดีตนางร้ายดาวยั่วเลิกสงกรานต์แต่งเศรษฐีใหม่มีลูกสองโตเป็นหนุ่มภาพล่าสุดเจนชมพูนุชอดีตนางเอกหน้าหมวยหลังหายจากวงการไปกว่า 10 ปี เรียกได้ว่าเป็นหากย้อนไปสัก10 กว่า อีกหนึ่งดาราสาวหน้าหมวยที่ใครหลายคนคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดี ซึ่งไม่มีใครไม่รู้จัก ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นผลงานเธอจากภาพยนตร์หลายเรื่องอดีตหลายๆอย่างของหนุ่มสงกรานต์และที่สำคัญยังได้เจอกับสาวสวยคนนี้ที่เป็นแฟนคนแรกของหนุ่มสงกรานต์ตั้งแต่วัยละอ่อน ถ้าใครยังจำได้ เธอคือเจนชมพูนุชปิยพานีนางเอกหนังเรื่องปอบหวีดสยองที่เคยคบหาเป็น puppy love กับหนุ่มสงกรานต์มาก่อน แถมยังถ่ายแบบคู่กัน พร้อมคำสัมภาษณ์หวานซึ้งอีกด้วย ปัจจุบันสาวเจนได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง แต่งงานกับแฟนหนุ่มก้องทิติโกวิทยา และมีพยานรักด้วยกัน2คน นอกจากนี้สาวเจนยังหันมาจับกิจการแม่ค้าออนไลน์ เป็นเจ้าของเสื้อผ้าเป็นของตัวเองที่ชื่อว่า Mummy Story เป็นร้านขายเสื้อผ้าของเหล่าบรรดาแม่ๆทั้งหลายที่เป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยล่ะค่ะ หากย้อนกลับไป เจนชมพูนุชปิยพานีในตอนวัย 31 ปีจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มไฮโซก้องทิติโกวิทยาอายุ 31 ปีทายาทกลุ่มรถยนต์ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์รายใหญ่ใน 14 จังหวัดภาคใต้ และที่น้อยคนจะรู้คือสาวเจนชมพูนุชนั้นเคยคบหากับสงกรานต์เตชะณรงค์เรียกได้ว่าเคยเกือบเป็นว่าที่สะใภ้คนแรกบนนาซาแล้ว แต่ก็ต้องมีเหตุให้ต้องเลิกก่อน โดยทั้งคู่เหมือนว่าจะเคยถ่ายแบบด้วยกัน พร้อมทั้งถูกเจาะลึกถึงเรื่องความรักที่ดูเหมือนจะใช่จะไปด้วยกันได้ดี แต่ก็ต้องปิดฉากลงไป ไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อไป ตัดจบแต่เพียงเท่านี้หลังเลิกสงกรานต์และแต่งงานกับก้องทิติ อุ้มท้องก่อนออกวงการนั้น จนถึงตอนนี้เธอได้หายไปกว่า 16 ปี วันนี้ทีมข่าวก็มีภาพของเธอและครอบครัวบุตรๆทั้งสองคนมาฝากแฟนๆให้หายคิดถึงอีกด้วย ซึ่งลูกทั้งสองคนนั้นน่ารักมากๆ ปัจจุบันนี้เธอเองก็สวยขึ้นมากๆ เป็นแม่ลูกสองที่เก่งสาวและสวยมากๆ